ส่งกำลังใจให้กับคุณต้นกล้า ชัยอนันต์ค่ะ ผู้ประกาศข่าวฝีมือดีทางช่อง เจ็ด เอช ดี อยู่กับช่อง เจ็ด มานานค่ะ ถึง สิบสาม ปีกันแล้ว ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวกับภาคสนาม ล่าสุดต้นกล้าแจ้งข่าว ยี่สิบแปด เมษายนจะทำงานกับช่อง เจ็ด เป็นวันสุดท้ายค่ะ หลังจากนี้ขอพักหน้าจอไปเลย โดยระบุว่าศุกร์นี้ ยี่สิบหก เมษายน ผมเองจะทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด วันสุดท้ายแล้วนะครับ สิบสาม ปีกับอีก หก เดือนที่บ้านหลังใหญ่หลังนี้ อบอุ่น อิ่มใจ สุขใจ ให้โอกาสกับผมได้เรียนรู้หลายอย่าง มีความรู้สึกที่ยากจะเอ่ยได้ทั้งหมดครับ แต่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับผม ขอบคุณที่ทำให้ผมได้พิสูจน์ตัวเอง ซึ่งทำให้ผมค้นพบว่าการกล้า ลองกล้าลุยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย ขอบคุณทีมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังน้องโปรดิวเซอร์ แต่ละโต๊ะทีมสนามข่าว ทีมตัดต่อกราฟิก ทีมเทคนิค ทีมช่างภาพ ผู้ช่วยช่างภาพ และอื่นๆอีกมากมาย ไว้เจอกันทักทายกันได้นะครับ สิ่งที่เราเผชิญต่อจากนี้เราเลือกแล้ว ในนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม รักคุณผู้ชมจนกว่าจะพบกันใหม่ ต้นกล้า ชัยอนันต์ปัญชู ปลอหลังจากนี้ขอพักหน้าจอไปก่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผยค่ะ เรียกได้ว่าก็แอบเสียใจเหมือนกัน อย่างไรเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวด้วยค่ะ